Morning ค่ะทุกคน Welcome back to MinahStudio9 และตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่เดลีอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราจะได้ห้องที่เป็นไซส์สลับฝั่งกับคราวที่แล้วนะคะ เป็นหันคนละด้านกันนะคะ เราก็จะลองนอนดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน เราจำได้ว่าเราประทับใจห้องคราวที่แล้วที่มาครั้งแรกคือมันว้าวมากค่ะ แล้วก็มินิบาร์นะคะ ฟรีเฉพาะครั้งแรกที่มาเท่านั้นค่ะ anyway ก็คือไม่เป็นไรนะคะ มีโต๊ะ และก็โซฟาสำหรับเอกเขนกไว้นั่งทำงานได้ แต่ก่อนอื่นใด ก็ขอปิดม่านแล้วก็พักผ่อนก่อนนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวก็จะจัด set up อีกใดๆ set up ก็คือเราจะต้องปิดแสงไฟที่มันแยงตาทุกอันนะคะเราก็จะต้องกางเต็นท์ที่นี่ค่ะ วันนี้นะคะไม่มีกระเป๋าใหญ่ค่ะ อินเดียบินมา 4 ชั่วโมงนะคะ มีแต่กระเป๋าเล็กแล้วก็ถุงเสื้อคืออ้วนมากเวอร์ค่ะ โรงแรมที่นี่ข้อดีของเขาก็คือให้รองเท้าด้วยค่ะ รองเท้านี้ใส่สบายมากเลยค่ะ มีความเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าเริ่มเก่าแล้วมันจะเริ่มคันตรีนอยู่ค่ะ <laughs> คันตรีน แต่ว่ามันใส่สบายมากเลยเราชอบ ต้อนรับเราด้วยถุงชา ชอบมินอาชอบนอนโรงแรมมาก ไม่รู้เป็นอะไรชอบนอนโรงแรม ชอบมีคนแบบปูเตียงให้ซักผ้าให้อะไรแบบนี้ ชีวิตลูกเรือของผม ผมรักชีวิตลูกเรือของผม <laughs> กินยามันเป็นถุงๆ เป็นเวลายาวนานนะคะ ทั้งยาเคมีไทยจีน และตอนนี้เรามียาญี่ปุ่นด้วยค่ะ นี่ค่ะโฉมหน้าของยาหอมญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้กินดีมากค่ะทุกคน ตัวนี้มันคือตัวไหนคะตัวเนี้ย
อาบน้ำสระผมแล้วนะคะ ตั้งใจว่ากินของจุบจิบในห้องเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปฟิตเนสสักนิดหนึ่งเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะทุกคน และวิวห้องเราในวันนี้นั้น ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงแรมพูแมนค่ะ และพบพื้นที่ อะไรนะคะ ไม่ได้แห้งแล้งกลางทะเลทรายค่ะ พบทุ่งหญ้าริมสนามบินเหรอ และฝุ่นค่ะ อันนี้เป็นมือถือเครื่องใหม่นะคะ หลังจากลงคลิปแรกไปแล้วคลิปจีนเนาะ ก็มาลองดูว่ามือฉันสั่นไหม ใดๆ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าอะไรนะ Airport Business Park อะไรเงี้ยค่ะ อยู่ใกล้ๆ Airport แล้วก็จะเป็นแบบ พี่เขาบอกว่าตอนแรกมันไม่มีเลยตรงเนี้ย แล้วก็คือสร้างขึ้นมาใหม่เป็นโรงแรม แล้วก็เป็น Community Mall อะไรแบบนั้น เดี๋ยวเราจะเป่าผมนะคะทุกคน แล้วก็เจออากาศหนาวค่ะ อินเดีย ตอนกลางคืน 8 องศา ตอนกลางวัน 22 องศาค่ะ อาการ <laughs> ยังไม่หายสนิท เดี๋ยวจะไปฟิตเนสเพื่อฟิตนิดนึง แล้วก็ตอนนี้เรากินยาไทยอยู่นะคะ ที่ให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็ จะไปฟิตเนส ตั้งใจจะไปฟิตเนสเลย เพราะว่าการออกกำลังกายน่าจะช่วยแบบกู้ร่างได้เยอะมาก ตอนนี้ ร่างดีขึ้น แต่ก็ยังต้องผจญภัยอยู่นิดหน่อยทุกคน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าคลิปนี้จะค่อนข้างอัปเดต จะถ่ายแล้วอาจจะลงเลย ตาดีขึ้นค่ะ แล้วจากที่ตาระเบิดเนี่ย มันเป็นเนื่อง consequently เนื่องต่อเนื่องมาจากกรดไหลย้อนค่ะทุกคน พอกรดไหลย้อนทำให้เราต้องนั่งนอนแบบนอนหมอนตั้งๆอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็แบบ นั่นแหละมันทำให้เส้นตึงทุกคน แล้วมันก็ไปดึงดึงดึงอ่ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ แล้วทีนี้ถ้าจัดหมอนดีอ่ะ มันก็จะแบบนอนดี กรดไหลย้อนนี่ก็คือต้องรักษากันเป็นเดือนๆเหมือนกันทุกคน แล้วก็ ไปกันต่อ MINAHเริ่มสดใสขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน ปากแห้งเลยเพราะว่ากินของแห้ง เดี๋ยวจะต้องไปหาผักผลไม้กินค่ะทุกคน สุดแล้วก็ฟิตเนสสำเร็จค่ะ อยู่ที่นี่ 45 นาทีถ้วน ปั่นจักรยานไปนิดนึง แล้วก็ยกขาได้หนึ่งเครื่อง แล้วก็เครื่องนี้ที่แบบ favorite เลย คอบ่าไหล่อก เน้นอกก็ต้นแขนอะไรแบบนี้นะคะ นี่ช่วงนี้ chest press คุณลุงอ๋อ chest press เป็นเครื่องที่ฉันชอบและ เมื่อกี้มันกดอัดไม่ติดทุกคน และ ผมหมดแรงแล้ว ผมจะต้องไปหาอะไรกินแล้ว เมื่อกี้เกือบหน้ามืด แล้วก็รู้สึกว่ากรดไหลย้อนกลับมาอีกแล้ว ฉันทำอะไรผิดไป ออกมาแล้วกำลังจะไปหาอะไรกินค่ะทุกคน คนท้องถิ่นเขาหนาวกันไหมเนี่ย มีการหัวเราะด้วยนะคะ คนท้องถิ่นเขาหนาวกันไหมอะ รีบเดินไปตามหาผักผลไม้ สักหนึ่ง unit แล้วก็อาหารสดสักมื้อหนึ่งแล้วก็ take กลับไปกินบนห้องดีกว่า หนาวอ่ะ โรงแรมอยู่ตรงนู้นนะคะ ออกมาข้างหลังโรงแรมเจอน้ำพุ เจอน้ำพุแล้วก็จะเจอป้ายคำว่า The Square แล้วเราก็จะพบทางเข้าตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเต็มไปด้วย ร้านรวงอะไรก็ไม่รู้ เอ็กซเรย์และตรวจค้นกระเป๋าใหญ่ต้องมาแล้วนะคะ 8 องศาแต่ตอนนี้น่าจะ 10 กว่าๆค่ะทุกคน เราอยู่ที่นี่คือ Aero City New Delhi เองจ้า ว้าว แล้วก็ตามหาผลไม้ก่อนเลย น้องเป็นคนติดผลไม้ มาช็อปนะคะ มาไกลแม่บอกว่าให้ซื้อของ local คือฉันเอง ฉันนี่แหละ ฉันนี่แหละคือแม่ของฉัน แม่บอกว่าให้หนูช้อปปิ้งหยิบทีละหนึ่งละสองนะคะ แบบนานๆมาทีหยิบอะไรประหลาดๆ <laughs> กลับบ้านได้ทีละ1 ถึง 2อันนะคะ อาจจะเป็นของ local signature หรืออะไรสักอย่าง วันนี้เราจะเอาถั่ว chickpea กลับบ้านค่ะทุกคน ร้านขายขนมแขกค่ะ แล้วก็ร้านข้าวที่ขายมังสวิรัติ ขายดีมากเลยร้านนี้ แต่ว่าอาหารเหมือนเขาเทมาจากครัวใหญ่ เป็นอาหารที่ดูแช่แข็งแล้วเอามาเติมหรือยังไงไม่รู้อะ เออ น่ากินมากเลย <laughs> มีอะไรประหลาดๆด้วย กิน เราจะกินอินเดียหรือกินจีนดีคะวันนี้ทุกคน ช่วยคิดหน่อยค่ะ <laughs> นี่มินอากินร้านเอเชียเซเว่นค่ะ ก็จะเป็นร้านแบบ feel จีนอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน เมนูก็จะงงๆนิดนึง แล้วก็จะมีเป็นชุดเซ็ตนะคะ 459 รูปีค่ะ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นข้าว หรือว่าเป็นบะหมี่นะคะ แล้วก็จะมีเซตเวจกับเซตไก่ค่ะ วันนี้ทางเราเลือกเป็น combo ไก่ไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาน้องจะเป็นยังไงนะคะ เขาจะเรียกห้องน้ำว่า washroom ค่ะ ห้องน้ำทำความสะอาดอยู่แง่ นี่เขาฮิตตุ๊กตาขิงกันนะคะทุกคน และนี่ก็คือเขตก่อสร้าง <laughs> ซึ่งฝุ่นควันเยอะมาก และที่นี่ก็จะมีช็อปแบรนด์เนมเล็กน้อย ดูเป็นแบบสถานที่สร้างใหม่ซึ่งยังไม่เสร็จ <laughs> เหมือนแถวบ้านเราเลยทำถนนไม่เสร็จสักทีเอ้ยคราวที่แล้วรีวิวคาเฟ่นี้ไปนะคะ Sugar and Spice โอ้ยกล้องฉันสวย กล้องฉันดี กล้องฉันเลิศมาก มีการซูมแล้วแบบแตก แตก ไม่แตก สำหรับ Sugar and Spice นะคะ ก็เป็นน่าจะเป็นคาเฟ่ที่มีหลายสาขานะคะ ทุกคนเราเจอที่ airport ด้วยน่าจะเป็นแบบของ local ที่นี่นะ อาหารเบเกอรี่ของเขาอ่ะก็คืออร่อย มาตรฐานกลางๆ ถ้าทุกคนมาก็สามารถนั่งได้นะคะอุ้ยร้านนี้ดูน่านั่งมีร้านชัยพอยต์อยู่ตรงนี้ด้วยคราวหน้าต้องตามแล้วแล้วเราก็ไปศึกษาร้านอินเดียที่คนกินเยอะสุดๆมาค่ะทุกคน มี อะไรนะคะคราวหน้ามาดูเมนูแล้วจะจิ้มสักอันหนึ่งมีอาหารอินเดียเวชมากมายแต่ทำไมคราวนี้ไม่กิน อยากกินที่มันเป็นแผ่นแป้งที่แบบว่า จิ้มซอสจิ้มแกงอะไรแบบนี้แต่ว่าเนื่องจากเป็นคน เพิ่งไปดูธาตุมาทุกคนธาตุประจำตัวเป็น ธาตุหลักเป็นธาตุลมธาตุรองคือลมกับไฟเนี่ยจะเป็นแบบว่า คอ อะไรนะ ร้อนในง่าย แล้วก็เป็นแผลในปากง่ายอะไรแบบนี้ทุกคน ก็เลยจะต้องเลือกสรรการกินนิดนึง ฉันชอบชีวิตที่นี่และเดี๋ยวถ้าฉันยังมาเดินกับสิ่งนี้อยู่หลังปีใหม่ฉันได้มาที่นี่อีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน ได้มา อาหารอินเดียจากที่ฉันศึกษาก็คือจะมีอาหารอินเดียตอนเหนือแล้วก็อาหารอินเดียตอนใต้ค่ะทุกคนคราวหน้าเราจะมาชิมอาหารอินเดียกันแต่วันนี้เราไปชิมอาหารจีนพูดวนไปวนมาหรือเปล่า ถ่ายบรรยากาศเฉยๆเอาบรรยากาศเอา feel หลังจากที่ไปอยู่ใน shop นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งมีฮีเตอร์แล้วมันอุ่นมากทำให้ฉันหายหนาว แต่เราก็เลยจะกลับไปกินข้าวที่ห้องโรงแรมที่ซึ่ง หนาวมากที่ที่หนาวที่สุดในโลกก็คือ ในห้องพักโรงแรมจ้า ปรับอุณหภูมิเป็น26แต่น้องไม่ไปน้องอยู่แค่22 23หนาวจนแบบจะป่วยอีกรอบแล้วแก ไม่อยากใช้คำว่าชีวิตลำเค็ญเราจะต้องลุกขึ้นมาสู้ค่ะทุกคน ก็เป็นต่อไปแล้วก็การทำคอนเทนต์ที่ง่วงง่วงคุยและ jet lag ด้วยอีกต่างหากได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณที่ติดตามมาเที่ยวด้วยกันเช่นที่เข้ามาเราก็ผ่านจุดเอ็กซเรย์ขาออก เราก็จะไปตามนี้ เย้เรากำลังจะกลับโรงแรมไปกินข้าวแล้ว ที่นี่มีดอกดาวเรืองค่ะ ดอกไม้เหมือนประเทศเราไหมนะ ดอกไม้เหมือนประเทศเรา แถมมีรถสามล้ออีกต่างหากไม่รู้ใครเลียนแบบใคร แล้วคุณก็จะได้ยินเสียงบีบแต่แป๊ดแป๊ดหวังว่าจะไม่ได้บีบให้ฉันเดี๋ยวฉันข้ามถนนแป๊บ บรรยากาศบรรยากาศ ถ้ามือสั่นคอมเมนต์บอกกันบ้างนะจ๊ะมือสั่นตลอดแล้วก็ต้องพยายามทำภาพให้มันช้าลงนิดนึงแป๊บนึงเราก็จะนอนรีบนอนกินย่อยนอนแล้วก็เวก ชีวิตตั้งใจว่าจะไม่รีบแต่บางจุดมันก็ต้องรีบนิดนึง ผมกำลังขึ้นลิฟต์ ผม ฉัน หนู ว้าว
ด้านอีกฝั่งหนึ่งของระเบียง กลับมาแล้วเย่มากินข้าวกันดีกว่า ปิดแอร์แล้วห้องไม่หนาวแฮะ หรือว่า เรากำลังอบอุ่นจากความร้อนใดๆ ปิดแอร์อยู่ไปก่อนละกันหวังว่าจะมี air flow ค่ะดู Chinese set แบบแขกกันทานทาน ว้าว หวังว่ามันจะไม่เค็มมากนะคะ มีคำถามที่น่าสนใจอยู่หนึ่งคำถามค่ะสำหรับทุกคน คุณคาดหวังอะไรในจากช่อง MinahStudio9 คะ อันนี้คือน้ำจิ้มเหรอ ก็อันนี้ก็คือผัดเปรี้ยวหวานใส่ไก่ แซ่บ มันเปรี้ยวอ่ะน้ำจิ้มอะไรไม่รู้เปรี้ยวโอ้โหเข็ดฟันเลยอ่ะน่าจะกินไม่ได้ เขาบอกว่าหัวหอมก็ตอนไหนก็ไหนเนาะ ผัดเปรี้ยวหวานแบบเค็มๆอ่ะเค็ม ข้าวผัดมีความหอมแต่ว่า ใช้ข้าวบาสมาติผัดข้าวผัดค่ะทุกคน ไม่ใช่ข้าวเม็ดสั้น มันเป็นไฟทอดสำหรับหลอกเด็กด้วย คลิปจะยาวไหมเนี่ย คันคอเล็กน้อย ชีวิตของป้าชีวิตป้าของผม กิมจิแบบ สัญชาติไหน <laughs> กิมจิแบบแขกค่ะ นี่เหมือนกัน นี่คือเกี๊ยว น้องได้กินอาหารสดแล้วแต่ไม่แน่ใจแบบ อาหารสดที่อุ่นมาอีกทีหรือเปล่าหวังว่าจะทำสดประมาณนึง <laughs> ใช้ได้ค่ะร้านนี้ เป็น feel อินเดียค่ะไม่ใช่ feel จีนค่ะแต่ว่าได้อยู่นะ กินให้ครบทุกร้านถ้าเดือนหน้าได้มาจะไปลองร้านแขกเวทค่ะ กลัวแผ่นแป้งมันจะคันคอเห็นเขาแบบกินแผ่นแป้งทอดๆที่มันอันใหญ่ๆกันน่ากินมาก ต้องขอตัวไปเคี้ยวเอื้องก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเป็นวันที่สเก็ตออกจ้าพอสเก็ตออกเราก็จะต้องมา plan ชีวิตนู่นนั่นนี่ ก่อนที่จะไป food court เราก็ plan ชีวิตไปนิดหน่อยว่าวันนี้จะไปไหนเดือนหน้าจะไปไหนจะไปบันเทิงที่ไหนหรือว่าจะนัดกับใครจะไปอะไรยังไง แล้วเมื่อกี้คุยข้ามไปข้ามมาดีเนาะ <laughs> change mode เหมือนแบบชีพจรที่ อะไรนะคะ เพาที่แปรปรวนใดๆเราได้ยาคูของอินเดียมาตอนแรกมี original กับ light นะคะแล้วก็คนอินเดียน่าจะชอบกินมะม่วงมากก็เลยได้ยาคูรสมะม่วงมาจะรีวิวยาคูรสมะม่วงควรตำมีควรตำ แด่สาวกยาคู
ฉันมีบางช่วงก็เว้นไปนานไม่ได้กินนะคะ ทำไมถึงอือหืออุ้ยเป็นกลิ่นมะม่วง อร่อยดีนะชอบ หวานหวานไหลๆนานๆกินที กลิ่นมะม่วง แปลกใหม่ <laughs> ชอบ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวต้องรีบไปเตรียมตัวนอนเพราะว่าพรุ่งนี้จะตื่น 1:30ค่ะทุกคน กินนอนไม่เป็นเวลาอย่างจริงเว้ยดีใจที่มาเที่ยวเดลีด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปอาจจะไม่ได้เรียบเรียงเยอะนะคะ ถ่ายไปก็ตัดไปค่ะทุกคน คลิปนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรตอนแรกจะนั่งพูด จะมานั่งเล่ารีวิว 2024 ของตัวเองว่าในปีหนึ่งเนี้ย MINAH ได้ทำอะไรไปบ้าง แล้วฉันว่ามันหมดเวลาแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวนอนแล้ว ขอบคุณ ที่ไปเดินง่วงๆเที่ยวที่อินเดียกับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย ลืมค่ะว่าจะมารีวิวว่า เดลี1วันใช้เงินเท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะซูเปอร์เราใช้ไป145 บาทไทยนะคะ359 รูปี แล้วก็ที่อาหารร้านที่ take มานะคะ ราคาประมาณ 195 บาท 145 กับ 195 บาท สรุปใช้ไป 350 บาทหย่อนๆ บวกดิ เดี๋ยวนาน สรุป 1 วันในอินเดีย MINAH ใช้เงินไป 340 บาทค่ะสำหรับทริปนี้ทำสถิติได้ดีกว่าทริปที่แล้ว ทริปที่แล้ว 500 ใช่ปะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต 145 บาท ข้าว combo set chicken จากร้านจีน 195 บาท